กราบเรียนท่านประธานที่เคารพค่ะศิริกัญญาตันสกุลผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลค่ะ ฉันจะขออภิปรายไม่ไว้วางใจ ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ด้วยข้อกล่าวหาที่ท่านเป็นผู้ที่คลั่งอำนาจ จนพาเศรษฐกิจชาติต้องลงเหว ก็ขอแสดงความยินดีก่อนนะคะกับท่านนายกรัฐมนตรีที่ทำให้ประเทศไทยติดอันดับโลกในหลายเรื่องในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นติดอันดับโลกของประเทศที่ฟื้นตัวจากโควิดช้าที่สุดในโลกจัดอันดับโดยนิเคอิเอเชีย ด้วยดัชนีนิเคอิ โควิด Recovery Index ให้ประเทศไทยอยู่ที่อันดับหนึ่งร้อยยี่สิบ ก็คืออันดับสุดท้าย ธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะก็บอกว่าเศรษฐกิจจะกลับมาโตในแทร็กเดิม ก่อนโควิดได้อีกครั้งในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ แต่ถ้าพลเอกประยุทธ์ยังคงเป็นนายกอยู่ดิฉันคิดว่าน่าจะนานกว่านั้น ไม่ใช่แค่นิเคเอเชียค่ะยังมีการจัดอันดับโดย Gallup World Poll นะคะ ว่าแรงงานไทย ถูกลดจำนวนชั่วโมงมากที่สุดในโลกก็คือเขาทำการสำรวจโทรไปถามประชาชนในประเทศไทยนะคะอย่างต่ำ หนึ่งพัน คน โดยที่แต่ละประเทศรวมๆกันแล้วประมาณ สามแสน คนถามว่า ท่านถูกลดชั่วโมงทำงานหรือไม่และสัดส่วนของคนที่ตอบในประเทศไทยสูงถึง เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ตอบว่าถูกลดจำนวนชั่วโมงทำงาน ยังไม่จบค่ะนอกจากชั่วโมงทำงานแล้วรายได้ก็ลดลงในสัดส่วนที่สูงที่สุดในโลกเช่นเดียวกัน เมื่อแรงงานถูกถามว่ารายได้ลดลงจากเมื่อก่อนโควิดหรือไม่นะคะ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของผู้ที่ตอบแบบสอบถามนี้บอกว่าถูกลดจำนวนชั่วโมงลง ท่านประธานคะรบกวนบอกท่านนายกอย่าเพิ่งรีบไปค้นดัชนี Misery Index หรือว่าดัชนีความทุกข์ยากที่เป็นการเอาเงินเฟ้อบวกกับ อัตราการว่างงานมาเหวี่ยงใส่ดิฉันบอกว่านี่ไงอันดับหนึ่งของโลกเหมือนกันนะคะฉันกำลังจะขยายความต่อตัวเลขว่างงานของไทยนะคะในไตรมาสสองเพิ่งออกมาค่ะปรากฏว่าอัตราว่างงานลดลงจากไตรมาสหนึ่ง มีคนว่างงานอยู่แค่ เจ็ดแสนสามหมื่น คนเท่านั้นเอง แต่อัตราการว่างงานในประเทศไทยเนี่ยทำงานชั่วโมงเดียวก็ถือว่ามีงานทำแล้วนะคะ แต่ยังมีคนอีกมากค่ะอย่างเช่นคนที่ตอบแบบสอบถามของ Gallup World Poll นะคะว่า ถูกลดจำนวนชั่วโมงทำงานถูกลด โอ ที มีไม่น้อยค่ะยิ่งถ้าอยู่ในภาคบริการในช่วงนี้ร้านอาหารที่ยังกลับมาเปิดตามปกติไม่ได้ร้านสะดวกซื้อที่ยังเจอเคอร์ฟิวอยู่ก็ต้องแบ่งกะกับเพื่อนๆกันไปให้ยังพอได้ทำงาน และยังไม่นับว่าคนที่ถูกพักงานจากการที่ติดโควิด หรือว่าคนที่ต้องถูกกักตัวถ้ารวมเอาคนที่ได้ทำงานเหมือนกันแต่ทำงานแค่ครึ่งวันต่อวันเนี่ยนะคะหรือว่าทำงานไม่ถึงสี่ชั่วโมงต่อวัน คาดว่าจะสูงถึงสามล้านสี่แสนคนนี่มันเกือบเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ซึ่งสูงอัตรานี้เนี่ยสูงกว่าเมื่อก่อนโควิดถึงหนึ่งล้านคนแล้วลองคิดดูว่ารายได้เขาจะมาจากไหน ถ้าว่างงานก็คือรายได้เป็นศูนย์ แต่ถ้าทำงานแค่ครึ่งวันเงินที่ได้ก็คงจะไม่พอยาไส้ นี่ยังมีคนที่ตกงานจากโควิดระลอกแรกที่กลับไปอยู่บ้านไปช่วยพ่อแม่ไปทำการเกษตรย้ายถิ่นกลับภูมิลำเนาไปล่าสุดอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านหกแสนคนที่สูงกว่าค่าเฉลี่ยต่อปีในช่วงก่อนโควิดที่เคยอยู่ที่แค่ห้าแสนคน บางรายจากเดิมที่ขายเสื้อผ้าอยู่จตุจักรได้เงินเดือนละ สี่หมื่น ห้าหมื่น ตอนนี้ขายผักอยู่ที่สุพรรณเงินได้เงินเดือนได้เงินแค่เดือนละ หกพัน เจ็ดพัน บาท กลับไปทำเกษตรตอนนี้ก็ใช่ว่าจะดีนะคะเพราะราคาสินค้าเกษตรก็ตกรูดกันหมด ไม่ว่าจะเป็นข้าวหอมมะลิทุเรียนมังคุดเงาะแต่ที่ขึ้นสวนทางกับราคาสินค้าเกษตรก็คือราคาปุ๋ยค่ะ ที่ขึ้นเอาขึ้นเอามาตั้งแต่เดือนเมษากว่ารัฐมนตรีจะเริ่มแก้ปัญหาก็ปาเข้าไปสิงหาแล้ว เท่ากับว่าย้ายกลับไปบ้านก็ลำบากจะกลับเข้าเมืองก็น่าจะอดตาย ท่านประธานคะโควิดเนี่ยอยู่กับเราเกินสิบแปดเดือนมาแล้วนะคะ มีคนที่ตกงานมาตั้งแต่ระลอกแรกจนบัดนี้ก็ยังหางานใหม่ไม่ได้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนเพิ่มขึ้นกว่าช่วงก่อนโควิดถึงสามเท่า ลองคิดดูว่าถ้าเราตกงานมาหนึ่งปีทักษะฝีมือที่เราเคยมีเคยสั่งสมมาก็คงจะลืมแล้วก็คืนครูไปกันหมดพอคนตกงานนานๆเนี่ยก็จะเริ่มเกิดความท้อแท้ แล้วก็เลิกหางานออกจากกำลังแรงงานไปในที่สุด เด็กจบใหม่ค่ะที่ยังหางานทำไม่ได้ ตัวเลขของเด็กจบใหม่ที่หางานทำไม่ได้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองแสนเก้าหมื่น คนเพิ่มขึ้นก่อนจากช่วงโควิด แปดหมื่นห้าพัน คน ที่ฉันแสดงถึงปัญหาของสถานการณ์แรงงานสถานการณ์รายได้ของประชาชนทุกวันนี้เนี่ย ก็เพื่อที่จะบอกว่าด้วยสถานการณ์เศรษฐกิจที่มันเป็นแบบนี้ด้วยการแก้ปัญหาแบบนี้ มันทำให้คนแทบทุกคนมีรายได้ลดลงก็อย่างที่ เวอร์โพลบอกนะคะว่า เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของคนบอกว่ารายได้เราลดลง ปีที่แล้วปีหกสามเนี่ยรายได้ครัวเรือนเนี่ยเฉลี่ยเฉลี่ยหายไปประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของทุกๆคนเมื่อรวมกันแล้วเนี่ยก็เป็นเงินมูลค่าเกือบหนึ่งล้านล้านบาท ปีนี้เศรษฐกิจมันแบบนี้รายได้ครัวเรือนก็คงจะไม่เพิ่มขึ้นนะคะก็คงจะหายไปอีก เกือบล้านล้านบาท ปีหน้าอาจจะดีขึ้นมาอีกหน่อย ก็อาจจะหายไปอีกราวแปดแสนล้านบาทรวมหกสาม หกสี่ หกห้า รายได้ประชาชนหายไปเกือบสามล้านล้านบาท ตัวเลขนี้นะคะมาจากธนาคารแห่งประเทศไทยที่ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเรียกมันว่าหลุมรายได้แต่ดิฉันขอเรียกมันว่า เหวรายได้มากกว่าเพราะมันทั้งกว้างทั้งลึกแล้วก็ยากที่จะกระเสือกกระสนขึ้นมาได้และทั้งหมดนี้ก็เป็นผลมาจากการบริหารจัดการที่ผิดพลาดของรัฐบาลถ้าจะแก้ปัญหานี้ทำให้เหวมันตื้นขึ้นมาได้ให้คนพอจะกระเสือกกระสนเอาตัวเองออกมาได้ ก็ต้องการความช่วยเหลือต้องการมาตรการต่างๆที่จะเข้ามาเยียวยาแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจให้มันดีขึ้น ก็ขอบอกไว้เลยว่าที่ผ่านมาที่กู้ไปแล้ว หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาทนั้น จนถึงวันนี้แล้ว เมื่อผลของการกู้เงินเป็นแบบนี้ก็คงต้องบอกว่าไม่พอที่จะทำให้เหวรายได้ของประชาชนนั้นตื้นขึ้นมาได้เพราะว่ามันถูกใช้ไปอย่างสเปะสปะไร้ทิศทางเหลือเกิน ที่เราต้องออกมาเรียกร้องจากรัฐบาลให้มีมาตรการช่วยเหลือก็เพราะว่าที่ผ่านมา เราไม่ได้เป็นคนขี้เกียจ ไม่ได้เป็นคนไม่ได้อยากทำงานน้อยลงไม่มีใครเกี่ยงงานกันแล้วคนที่เคยเป็นอดีตกัปตันนักบินตอนนี้ไปขับแกร็บแล้วจากแอร์โฮสเตสไปขายเสื้อผ้าออนไลน์แล้ว แต่ที่พวกเขายังต้องลำบากอยู่ทุกวันนี้ ไม่ใช่ว่าพวกเขาไปทำธุรกิจเสี่ยงๆจนธุรกิจเจ๊งไม่ได้บริหารงานแย่จนธุรกิจต้องล่มจม เงินเก็บก้อนสุดท้ายก็ถูกควักเอาออกมาใช้จนหมดแล้วตั้งแต่ปีก่อนเพื่อวางเดิมพันว่าจะรักษากิจการเอาไว้ให้ได้จะเก็บลูกน้องฝีมือดีไว้ให้ได้แต่สุดท้ายพวกเขาก็แพ้ เพราะสิ่งที่รัฐบาลหยิบยื่นให้นะวันนี้อย่างเดียวก็คือหนี้ แน่นอนค่ะว่ายังมีคนที่มีรายได้เพิ่ม ครึ่งปีแรกกำไรของบริษัทในตลาดหลักทรัพย์เพิ่มขึ้น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ จากปี หกสอง นะคะไม่ใช่ปี หกสาม หลายภาคธุรกิจฟื้นตัวเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีกำไรสูงขึ้นจากเดิมมาก ลองดูค่ะสินค้าอุปโภคบริโภคเพิ่ม หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่า สิบสี่ เท่ากำไรเพิ่มขึ้น สิบสี่ เท่า ภาคอสังหาก็เช่นเดียวกันกำไรเพิ่มขึ้นเกือบ สิบ เท่าแถมบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ก็ยังจ่ายปันผลได้ เฉลี่ยเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำไป แต่ขณะที่บริษัทเหล่านี้เนี่ยแทบจะไม่ได้จ้างงานเพิ่มขึ้นเลย แล้วก็ไม่แทบแล้วก็ลงทุนลดลงด้วย งบลงทุนของบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากช่วงก่อนโควิด สรุปวิกฤตครั้งนี้เนี่ยมันคือวิกฤตของคนจนชัดๆเพราะแบบนี้ใช่ไหม ที่มันยังมีคนได้ประโยชน์อยู่ ท่านนายกก็เลยเพิกเฉยต่อปัญหารายได้ของประชาชนรากหญ้า เป็นที่แน่นอนแล้วค่ะว่าเศรษฐกิจปีนี้ก็คงจะมีสภาพไม่ต่างไปจากปีที่แล้ว จนถึงวันนี้นักวิเคราะห์หลายสำนักนะคะได้ทยอยปรับลด จี ดี พี ลงทั่วหน้าแม้แต่ภาครัฐเองนะคะสภาพัฒน์เองก็เคยคำนวณไว้ว่า จี ดี พี ของปี หกสี่ เนี่ย น่าจะสูงถึง สามเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าวันนี้ น่าจะติดลบแล้ว แต่ก็ยังคงมีภาคหนึ่งที่น่าจะไปได้ดีเดี๋ยวท่านนายกก็คงจะออกมาบอกรายงานตัวเลขเกี่ยวกับการส่งออกเพราะว่าการส่งออกเราดีค่ะครึ่งปีแรกเราโตได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่นั่นก็ยังฟื้นตัวล้าหลังกว่าอีกหลายประเทศทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นประเทศจีนที่โตเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อินโดนีเซียเติบโต สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เวียดนามส่งออกดีขึ้น ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สิงคโปร์ดีขึ้น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่เอาล่ะถ้า จี ดี พี มันจะขยายตัวได้สัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คงจะมาจากส่งออกนี่แหละค่ะ แต่ว่าภาคส่งออกมันเป็นภาคเศรษฐกิจที่มันกระจุกตัวมากมันมีคนอยู่ใน ภาคนี้เนี่ย ห้าสิบ บริษัทแรกที่กิน market share ไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว แล้ว sector ที่ยังส่งออกได้ดีเนี่ยก็จ้างงานน้อยมากแค่ประมาณ สองจุดห้า ล้านคนจากกำลังแรงงานทั้งหมดหรือคิดเป็นแค่ แปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง แต่สิ่งที่ท่านทำออกมาตรการเพื่อปกป้องการส่งออก คือการที่ทำให้แรงงานต้องถูก Bubble and Seal คืออะไร คือการสุ่มตรวจในโรงงาน ถ้าถ้าติดเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ให้เอา สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนั้นน่ะ ไปเข้าโรงพยาบาลสนามแต่ว่าส่วนที่เหลือเนี่ยไม่ตรวจต่อแล้วนะคะให้ทำงานต่อเลย ให้ทำงานต่อแต่ว่าห้ามออกไปไหนให้อยู่ใน bubble ที่ถูก seal ไว้แล้วเท่านั้น นี่เราแทบจะไม่มองพวกเขาเป็นมนุษย์กันอีกต่อไปแล้วใช่ไหม เพียงแค่จะลากจูงให้ส่งออกต้องได้เติบโตเนี่ยแรงงานต้องเสียสละตัวเองขนาดนี้เลยเหรอ ออกไม่หยุดตั้งแต่มีโควิดมา คนรวยนายทุนขนเงินออกไปลงทุนโดยตรงในต่างประเทศสูงเป็นประวัติการณ์ก่อนโควิด ตอนปีหกสองอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น ล้านดอลลาร์ ต้นปีนี้เฉพาะ quarter แรกออกไปแล้ว หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ล้านดอลลาร์เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขนาดเจ้าสัวคู่บุญของท่านพลเอกประยุทธ์ก็ยังขนเงินจะไปลงทุนในต่างประเทศอีกหลายสิบประเทศ ที่เอาออกลงไปลงทุนในหลักทรัพย์ก็เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากช่วงก่อนโควิดตอนนี้เพิ่มขึ้นไปเป็น หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์แล้ว คนรวยๆเขาเห็นแล้วค่ะว่าประเทศนี้มันไร้อนาคตก็คงเหลือแต่คนจนกับชนชั้นกลางที่ต้องถูกล็อกตัวเองให้ถูกเผชิญชะตากรรมภายใต้การปกครองของนายกที่ชื่อประยุทธ์จันทร์โอชา รายได้ของประชาชนที่หายไปที่เป็นเหวลึกขนาดนี้มันจะไม่มีความหมายเท่าครั้งนี้ถ้ามันไม่ได้มาถูกกำหนดความเป็นความตายและโอกาสรอดชีวิตของประชาชน นี่คือความเหลื่อมล้ำที่มันอัปลักษณ์ที่สุด ความเหลื่อมล้ำในการรอดชีวิต ระหว่างคนจนกับคนรวย นี่มันความเหลื่อมล้ำที่เครดิตสวิสไม่ต้องมาจัดอันดับให้แล้ว World Bank World Bank เนี่ยก็ยังไม่มีข้อมูลด้วยซ้ำไป คนจนมีปัญหามากถ้าอยากจะตรวจเชื้อ ตรวจหาเชื้อโควิด ดิฉันได้ไปเป็นอาสา ในการตรวจเชิงรุก เจอแม่ลูกสามทั้งอุ้มทั้งจูงทั้งเข็นรถพาลูกอายุเล็กสุดเนี่ยสามเดือนมาตรวจเพราะว่าค่าตรวจของทั้งบ้านเนี่ยมันจะเท่ากับสี่เท่าของค่าจ้างรายวันที่คนเป็นพ่อจะหาได้ในแต่ละวัน สุดท้ายก็เลยต้องดิ้นรนออกมาหาที่ตรวจฟรี ผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ในวัยทำงานถามย้ำแล้วย้ำอีกว่านี่ตรวจฟรีใช่ไหมอ่ะนี่ตรวจฟรีใช่ไหมเพราะว่าถ้ามีค่าใช้จ่ายขึ้นมาเขาคงไม่มีปัญญาจ่ายแน่ๆ ผู้ชายคนหนึ่งถูกหัวหน้างานให้พักงานเพียงเพราะว่ามีอาการหวัด ก็เลยต้องมาตรวจเพื่อให้ได้กลับไปทำงานอีกครั้งหลังจากขาดงานมาหลายวัน เชื่อไหมว่าเพียงแค่ว่าจะต้องจ่ายค่าถ่ายเอกสารบัตรประชาชนเพิ่มห้าบาทเขาหัวเสียมาก แล้วก็ บอกว่านี่อาจจะต้องเดินกลับบ้านก็ได้เพราะไม่มีค่ารถเมล์แล้ว ถึงแม้ว่า เอ ที เค จะถูกได้รับอนุญาตในท้ายที่สุดทั้งๆที่ทั้งตัวดิฉันเองแล้วก็พรรคก้าวไกลเนี่ยผลักดันมาตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วว่าเราควรจะต้องมี Rapid Antigen Test ในที่สุด แต่ราคาก็ยังแพงเกินเอื้อมเหลือเกิน ติดแล้วเตียงไม่มี ก็ยิ่งเป็นคนจนก็ยิ่งหาเตียงยาก ไม่เชื่อลองโทรไปถามโรงพยาบาลเอกชนใกล้ๆบ้านดูว่าถ้าตอนนี้ติดโควิดต้องทำยังไงประกันสุขภาพมีไหม เงินสำรองจ่ายมีไหมถ้าสี่แสนวางตอนนี้เนี่ยได้เตียงทันทีนะ แล้วอย่างนี้ คนจนจะมีโอกาสได้เตียงได้ยังไง ในขณะที่ท่านกำลังมมาหราควบคุมการแพร่ระบาดอยู่เนี่ยมีกี่ชีวิต ที่ต้องถูกเส้นสังเวยต้องเสียชีวิตก่อนที่จะได้เตียงนี่ถ้าเรามีการเก็บข้อมูลกันจริงๆว่ามีใครที่ต้องเสียชีวิตระหว่างรอเตียง ระหว่างรอการรับรักษาบ้านดิฉันคิดว่า จะต้องมีสัดส่วนคนที่มีรายได้น้อยสูงมากเป็นอย่างแน่ จะกักตัวเองก็ยังลำบากสำหรับคนรายได้น้อยบ้านแคบๆห้องเล็กๆที่อยู่กัน ห้าหก คน สุดท้ายการแพร่ระบาดมันก็เลย ถูกระบาดภายในบ้านไง มีแม่ที่ต้องไม่อยากให้สามีแล้วก็ลูกต้องติดโควิดที่ต้องไปนอนอยู่ที่ระเบียงมีลูกสาวที่ป่วยไม่ยอมไปไหนเพียงเพราะว่าแม่เป็นผู้ป่วยติดเตียงกว่าศูนย์พักคอยมันจะค่อยๆงอกค่อยๆผุดออกมาเนี่ยสรุปการระบาดเนี่ยมันไปอยู่ในบ้านเรือนหมดแล้วไปอยู่ในครัวเรือนหมดแล้วไปติดกันในบ้านกันหมดแล้วแล้วแบบนี้มันจะล็อกดาวน์กันได้ยังไงอะถ้ามันไปติดกันในบ้าน ยอดคนตายจากโควิดที่ปรากฏอยู่ตามสื่ออาจจะเป็นหลักร้อยแต่มีคนที่มันตายเพิ่มจากสถานการณ์ปกติก่อนโควิดเนี่ยเป็นหลักพันเพราะว่าคนตายเนี่ยไม่ได้ถูกตรวจโควิดทุกคนนะคะเนื่องจากระเบียบการเบิกจ่ายค่ะที่เบิกไม่ได้ เบิกค่าตรวจโควิดให้กับคนตายไม่ได้ไม่มีใครจ่ายสปสช.ก็ไม่จ่าย สุดท้ายยังมีคนที่เสียชีวิตโดยที่ยังไม่ทันได้ตรวจยังไม่ต้องพูดถึงว่าได้เตียงหรือได้ยาเลยอีกเป็นร้อยๆและแน่นอนคนเหล่านั้น ก็เป็นคนที่มีรายได้น้อยด้วย ความอัปลักษณ์แบบนี้เนี่ยมันเห็น เห็นเรามันมันปรากฏให้เราเห็นได้ตามตาอยู่ทุกๆวัน ถามว่าสถานการณ์เหล่านี้มันจะหลีกเลี่ยงได้ไหม หลีกเลี่ยงได้เนาะได้แน่นอนค่ะถ้าเราไม่ได้มีผู้นำที่หวงอำนาจอยู่ทุกวันนี้ เพราะว่าท่านคุมโควิดอย่างอำมหิตมาก เรื่องการบริหารวัคซีน ที่ทั้งผิดพลาดทั้งช้าไปน้อยไปไม่หลากหลายเนี่ยจนวันนี้พิสูจน์แล้วว่าสิ่งที่พรรคก้าวไกลอภิปรายกันเมื่อเมื่อตอนไม่ไว้วางใจเมื่อตอนต้นปีนั้นก็เป็นจริงทั้งหมด อีก สองสาม วันถัดจากนี้แทนที่เราจะได้วัคซีนกันเต็มแขนแต่ท่านจะได้รับฟังเรื่องอภิปรายเกี่ยวกับวัคซีนกันจนเต็มหูเลยล่ะดิฉันก็ขอไม่พูดเรื่องนี้แล้วกัน ถัดมากันเรื่องของการล็อกดาวน์ล็อกดาวน์ที่มันไม่ได้สัดส่วนปีที่แล้ว ระบาดน้อยล็อกนานปีที่แล้วเคอร์ฟิวเนี่ยเริ่มตั้งแต่เดือนเมษาจบมิถุนารวมสองเดือนสิบเอ็ดวันทั้งทั้งที่ระบาดเนี่ย สูงสุดยังไม่ถึงร้อย กว่าจะกลับมาเป็นปกติจริงๆเข้ากระเดือนกรกฎาคมทั้งสภาแห่งนี้พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าท่านกอดความสำเร็จเรื่องระบบสาธารณสุขกดตัวเลขเชื้อผู้ติดเชื้อให้เท่ากับศูนย์แลกกับความล่มสลายของระบบเศรษฐกิจ แต่คราวนี้ ระบาดหนักค่ะ แต่ว่าล็อกน้อยกว่า เยียวยายิ่งน้อยกว่าอีก ระบาดรอบลอกแรกนะคะยังมี ห้าพัน บาทสามคนสามเดือนนะคะมาให้ประชาชนทั่วไปบ้างระบาดระลอกสองเอ่อระบาดมากขึ้นหน่อยระลอกสองเอ่อก็ยังได้ สามพันห้าร้อย บาทสองเดือนนะคะแล้วก็มสามสามก็ได้ สองพัน บาทสองเดือนระลอกนี้ค่ะ ปรากฏว่าได้ สองพัน ในรอบแรก แล้วก็มาเพิ่มในตอนหลังอีกเล็กๆน้อยๆรวมเงินที่เยียวยาทั้งหมดเนี่ย ยังไม่ถึงครึ่ง ของการระบาดระลอกแรกด้วยซ้ำไป และการเยียวยาผู้ประกอบการนี่ก็ไม่มีเลย ผ่านมาปีครึ่งก็เพิ่งมาเริ่มตอนนี้ แล้วก็เริ่มแบบจิ้มด้วยเฉพาะภาคบริการบางส่วนทั้งๆที่สถานประกอบการที่ถูกสั่งปิดโดยรัฐเนี่ยต้องตกหล่นทั้งสถานรับเลี้ยงเด็กร้านนวดคลินิกเวชกรรมสถานที่จัดอีเวนต์พวกนี้ ไม่ได้รับการเยียวยาผู้ประกอบการนะคะ ประเทศอื่นเขามีลดค่าใช้จ่ายให้ภาคธุรกิจลดต้นทุนต่างๆทั้งค่าเช่า ค่าน้ำค่าไฟภาษีต่างๆประเทศเราแทบไม่มีภาษีนี่มีแต่เลื่อนอย่างเดียว เรื่องของการพยุงการจ้างงานถ้าท่านเรียกการเยียวยาผู้ประกอบการโดยนับตามหัวของผู้ประกันตนตามมาตราสามสิบสามว่าการพยุงการจ้างงาน มาทำในวันนี้เนี่ยมันสายเกินไปแล้วมันมาทำในวันที่เขาปลดคนงานไปหมดแล้ว ที่ช้ำใจก็คือเงินที่กู้มา หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาทที่ควรจะมาพยุงมาถมเหวรายได้หนึ่งล้านล้านแรกกำลังจะครบกำหนดในเดือนหน้าตอนนี้เหลืออยู่ไม่ถึง สี่พัน บาท สี่พัน ล้านบาทแล้วนะคะ เรามาดูว่านอกจากเยียวยาแล้วเงินกู้หนึ่งล้านล้านบาทเอาไปทำอะไร เอาไปทำยิ่งใช้ยิ่งได้ค่ะประเทศกำลังเข้าสู่การแพร่ระบาดตอนนั้นดิฉันจำได้ แต่ว่าก็ไม่เลื่อนโครงการประเภทกระตุ้นเศรษฐกิจสุดท้ายยิ่งใช้ยิ่งได้ตอนแรกตั้งงบประมาณไว้ สองหมื่นแปดพัน ล้านตอนนี้ลดเหลือ เก้าพันแปดร้อย ล้านจากเดิมที่ให้ไปสี่ล้านสิทธิ์ตอนนี้เหลืออยู่แค่ หนึ่งจุดสี่ ล้านสิทธิ์และจนถึงปัจจุบันสิงหาคมมีการเบิกจ่ายงบประมาณโครงการนี้ไปได้สิบแปดล้านบาท โครงการคนละครึ่ง ดีขึ้นมาหน่อย แต่ปรากฏว่าถูกใช้แทนมาตรการเยียวยา มีคนใช้คนละครึ่งแทนมาตรการเยียวยาแต่เป็นการเยียวยาแบบที่ต้องมีเงินก่อนถึงจะเยียวยาได้ แต่ถึงกระนั้นก็เถอะสามสิบเอ็ดล้านสิทธิ์ก็ยังมีคนไม่ได้ใช้ ใช้ไม่ครบเหลืออยู่ เก้าแสนสี่หมื่น ล้านสิทธิ์ งบประมาณที่ให้ไป เก้าหมื่นสามพัน ล้านบาท ใช้ไปแค่หนึ่งในสามทั้งๆที่โครงการน่าจะมาถึงครึ่งทางแล้ว โครงการส่งเสริมการจ้างการจ้างงานใหม่หรือว่าโคเพที่บอกว่าจะช่วยเด็กจบใหม่ให้ได้งานจากงบ สองหมื่น ล้านทำไปทำมาลดงบเหลือ สามพัน ล้านจากที่เคยมีเป้าหมายว่าจะจ้างเด็กจบใหม่ให้ได้ สองแสนหกหมื่น คนลดเหลือแค่ ห้าหมื่น คนแต่ว่าก็ยังทำได้ไม่ถึงเพราะว่าก็ยังเบิกจ่ายไปได้แค่หนึ่งในสาม ที่ช้ำใจที่สุดค่ะคือการที่เงินกู้ถูกละเลงลงจังหวัดอย่างไร้ยุทธศาสตร์ท่านดูรูปนี้สิท่านหาแพทเทิร์นได้เหรอว่าตกลงแล้วเงินกู้ ที่ให้ไปตามแต่ละจังหวัดเนี่ย มันถูกกำหนดด้วยอะไร มันแจกด้วยหลักเกณฑ์อะไรมันดูไม่ได้สรุปแล้วจะช่วยจังหวัดที่ท่องเที่ยวหรือเปล่าก็ไม่ใช่สรุปว่าจะช่วยจังหวัดที่ อยู่ในภาคการเกษตรหรือเปล่าก็ดูไม่ใช่อีก อนุมัติไปสองรอบสองร้อยสิบโครงการ มีแค่หนึ่งร้อยแปดสิบสี่โครงการที่ขอแจ้งใช้เงินกู้ หนึ่งปีผ่านไปเบิกจ่ายเพียงแค่หนึ่งร้อยหกสิบเก้าโครงการเท่านั้นเองแล้วก็ยังเบิกจ่ายไม่หมดด้วย ผลงานขนาดนี้ ก็ยังได้เงินเพิ่มค่ะเพราะว่างบเงินกู้กำลังจะหมด มีแปดสิบหกโครงการในห้าสิบจังหวัดที่อนุมัติให้ใช้งบกลางที่ใช้แก้ไขปัญหาโควิด แต่ว่าอนุมัติก่อนที่จะมีระเบียบเบิกจ่ายงบกลางโควิดด้วยซ้ำไป ทีนี้ อนุมัติก่อนแบบนี้อยากจะใช้ยังไงก็ค่อยไปเขียนระเบียบย้อนหลังอย่างนี้ใช่ไหมคะ นอกจากนี้นะคะยังมีโครงการพัฒนาและเสริมสร้างความเข้มแข็งของเศรษฐกิจฐานรากถ้าทุกคนจำได้โครงการนี้เคยอนุมัติงบไว้ที่ สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาท พร้อมๆกับจะส่งรัฐมนตรีไปขับเคลื่อนไทยไปด้วยกันตามจังหวัดที่เป็นฐานเสียงของรัฐมนตรีแต่ละคน แต่สุดท้ายเรื่องรัฐมนตรีก็อาจจะถูกยกเลิกไปนะคะแต่ สี่หมื่นห้าพัน ล้านกลับมาอีกค่ะสองอาทิตย์ที่ผ่านมามีการอนุมัติงบส่วนนี้ที่ลงในแต่ละจังหวัดเนี่ยรัวๆสองอาทิตย์ หนึ่งหมื่น ล้านบาท แต่ว่าด้วยความที่เงินกู้หนึ่งล้านล้านบาทมันหมดไปแล้วก็เลยไปใช้งบกลางสำรองใช้จ่ายฉุกเฉินจำเป็นแทน ปิดประตูค่ะทีนี้ฉันก็ไม่ต้องตรวจอะไรแล้วหาอะไรไม่เจอแน่นอนว่าใช้อะไรไปเท่าไหร่แล้วบ้าง ก็ใช้เงินแบบนี้ ถ้าจะบอกว่าจะมียุทธศาสตร์ใดๆเกิดขึ้นจากการละเลงงบลงจังหวัดแบบนี้ก็คงเป็นยุทธศาสตร์การเลือกตั้งอย่างเดียวที่ฉันคิดออก ใช้เงินแบบนี้ เหวรายได้ประชาชนเนี่ยมันต้องลึกขึ้นเรื่อยๆแน่ๆส่วนเรื่องงบประมาณรายจ่ายนะคะก็มีปัญหาเช่นเดียวกันสถานการณ์ทางการคลังนี่ก็ไม่ใช่ว่าจะดีเรากำลังจะเจอกับปัญหาเรื่องสภาพคล่องเพราะเป็นเรื่องของการจัดการรายได้การจัดเก็บรายได้ที่ลดลงปีละ สาม สี่ สาม สี่แสนล้านทุกๆปีเนี่ยแล้วก็กู้จนเต็มเพดานแล้วก็ยังไม่พอจ่ายเป็นงบประมาณรายจ่ายประจำปีสุดท้ายก็ต้องไปควักเงินคงคลังออกมาใช้ควักไปเรื่อยๆนี่มันก็ใกล้จะหมด ที่ฉันอยากแสดงให้ดูคือรายงานความเสี่ยงทางการคลังค่ะที่ปกติจะออกมาทุกๆเดือนมีนาคมของในแต่ละปี ปีนี้ ไม่ออกค่ะดิฉันค้นมติครม.ก็ไม่เจอค้นหาในเว็บไซต์ของสำนักงานเศรษฐกิจการคลังก็ไม่มี ก็สืบทราบจาก การสอบถามไปที่สำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีว่า กลายเป็นเอกสารลับ ลับเพราะอะไรอ่ะมันไม่มีมันไม่มีมันไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่มันต้องเป็นเอกสารลับหรือว่ามันลับเพราะอย่างนี้ มันลับเพราะว่ามีการรายงานว่า จากภาระหนี้ที่จะเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญประกอบกับการตึงตัวของสภาพคล่องในอนาคตระยะสั้นรัฐบาลอาจพิจารณาชะลอการเบิกจ่ายงบประมาณต่างๆรวมถึงพิจารณาอนุมัติการใช้งบกลางรายการสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นและรายการค่าใช้จ่ายในการบรรเทาแก้ไขปัญหาโควิดเท่าที่จำเป็น เพราะแบบนี้หรือเปล่าคะถึงมันถึงกลายเป็นเอกสารลับ หรือจะเป็นเรื่องนี้คะ เรื่องของสภาพคล่องทางการคลังค่ะว่ามีความไม่แน่นอนในการจัดเก็บรายได้ท่ามกลางสถานการณ์โควิดอาจสร้างความตึงตัวด้านสภาพทางการคลัง รัฐบาลจึงต้องประเมินติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดพร้อมทั้งพิจารณาแนวทางเหมาะสมในการเสริมสร้างสภาพคล่องทางการคลังเพื่อรองรับความไม่แน่นอน หรือว่าเป็นเรื่องนี้คะ มีตัวเลขหนึ่งที่ปรากฏอยู่ในรายงานว่าเงินคงคลังลดต่ำมามากในเวลาที่ รายงานฉบับนี้ออกเนี่ยยังอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คือเป็นของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปี หกห้า ซึ่งเราจะรู้เงินคงคลังปลายงวดแล้วนะคะเพราะว่าสำนักงานเศรษฐกิจการคลังได้ ชี้แจงในกรรมาธิการงบแล้วว่าจะเหลือเงินคงคลังปลายงวดของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สี่แสนล้านบาท ก็เท่ากับว่าเงินคงคลังต้นงวดของปี หกห้า ต่องบประมาณเนี่ยจะเหลืออยู่แค่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ แค่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ต่ำสุดในรอบ สิบ ปีแล้วแทบจะไปใกล้ๆกับช่วงที่เป็นวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์แล้วปีหน้าอีกล่ะถ้าปีหน้าจัดเก็บรายได้ไม่ได้ตามเป้าอีกเพราะว่าเศรษฐกิจมันเป็นแบบนี้ตอนประมาณการเนี่ยยังบอกว่า จี ดี พี อยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ อยู่เลยทีนี้พอจัดเก็บรายได้ไม่ได้ก็ต้องควักเงินคงคลังอีกควักอีกก็หดอีก เป็นแบบนี้หรือเปล่าคะว่าทำไมรายงานความเสี่ยงทางการคลัง ถึงได้ถูก ระบุว่าเป็นเอกสารลับ ยังไม่หมดค่ะในเรื่องของการเสริมสภาพคล่องทางการคลังที่ ที่พบแล้วว่ามันเป็นปัญหา ยังมีมติครม.ค่ะ มติครม.ในเรื่องของการออกพระราชกำหนดให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ ตอนที่เข้าครม.ยังเป็น เจ็ดแสนล้านอยู่เลย แล้วก็บอกด้วยว่าจะใช้เพื่อการบริหารสภาพคล่องทางการคลังซึ่งก็น่าจะถูกต้องถ้าเราดูจากตัวเลขปัญหาสภาพคล่องทางการคลังที่เราเจออย่างที่ดิฉันได้อภิปรายไปแล้ว แต่ว่าวาระนี้เป็นมุมแดงค่ะ มุมแดงคืออะไรมุมแดงคือเป็นวาระลับที่เก็บเอกสารหมดนะคะเก็บเอกสารกลับบ้านหมด แล้วก็ไม่มีการแถลงข่าวหลังจากนั้นด้วยซึ่งก็ผิดปกติมากเพราะว่าพรกเงินกู้หนึ่งล้านล้านบาทรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในขณะนั้นก็ยังออกมาแถลงข่าวหลังจากมีมติครม.อยู่เลย เนี่ยค่ะหน้าต่อไปค่ะ ในเอกสารที่เข้าครม.ก็ระบุชัดว่าว่าในกรณีจำเป็นเนี่ยครม.จะมีมติให้ปรับวงเงินนี้เพื่อไปบริหารสภาพคล่องทางการคลังได้แต่พอพรกฉบับนี้ประกาศลงราชกิจจาเรื่องของการบริหารสภาพคล่องหายไป สุดท้ายกู้แค่ห้าแสนล้านบาท ตัดเรื่องบริหารสภาพคล่องออกแล้วก็ปล่อยให้งบประมาณมีความเสี่ยง ก็แน่นอนว่าถ้าคลังหมุนเงินไม่ทันคนที่จะเดือดร้อนก็คงเป็นคนที่ต้องรับสวัสดิการ ก็คงเป็นสวัสดิการประชาชนที่ออกช้าตกเบิกส่วนเงินเดือนของพวกท่านนั้นก็คงจะตกเข้าตรงเวลาเหมือนเหมือนทุกครั้ง คือมาถึงวันนี้แล้ววันที่ประชาชนเดือดร้อนขาดรายได้จนเป็นเหวลึกยากที่จะเติมเต็มแบบนี้เนี่ย ทุกคนก็เสนอแนะแนวทางว่าทางออกทางรอดทางเดียวหลังจากที่เงินที่กู้มาแล้วเนี่ยมันยังไม่ได้ผลเราก็อาจจะต้องมีการกู้ครั้งต่อไป แต่ดูเหมือนกับว่าท่านก็ยังไม่กล้าที่จะกู้เงินมาเพิ่มให้ทันการ ทุกวันนี้จนถึงวันนี้ก็ยังไม่กล้าแก้กรอบเพดานหนี้สาธารณะเลยให้มันเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ เพียงเพราะว่ากลัวจะโดนโจมตีทางการเมือง กลัวเสียคะแนนนิยม กลัวโดนเพื่อนล้อ กลัวโดนเพื่อนล้อว่าเก่งแต่กู้เป็นนักกู้สู้สิบทิศ ไม่กล้ากู้ก็เพียงเพราะว่ากลัวว่าจะเสียอำนาจท่านประธานคะ วิกฤตครั้งนี้เนี่ยมันหนักหนากว่าทุกครั้ง และทางออกทางรอดจากวิกฤตนี้จากหุบเหวแห่งความตายของรายได้ประชาชนนี้ที่มันจะไม่มีวันถมเต็ม และประชาชนก็จะลืมตาอ้าปากอีกครั้งหลังวิกฤตนี้ไม่ได้ ถ้าเราไม่มีมาตรการความช่วยเหลือมาตรการการอัดฉีดกระตุ้นเศรษฐกิจขนาดใหญ่มากพอที่แม้ว่าจะถมเหวรายได้ของประชาชนได้ไม่เต็มอ่ะแต่อย่างน้อยมันก็ทำให้มันตื้นขึ้นมาได้ ถึงแม้ว่าจะสร้างงานที่ดีที่สุดให้กับประชาชนไม่ได้แต่ก็เป็นงานที่จะประทังชีวิตแล้วก็รักษาครอบครัวของคนตัวเล็กตัวน้อยไว้ได้ เราต้องมีงบประมาณที่ทำให้เศรษฐกิจที่มันจะฟื้นต้องฟื้นตัว แต่ว่าไม่ใช่ท่ามกลางกิจการที่ปิดตัวแล้วก็ เอส เอ็ม อี ที่จะต้องล้มหายตายจากเป็นกองพะเนิน แต่พลเอกประยุทธ์กลับไม่ยอมทำสิ่งเหล่านี้ เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเสี่ยงในทางการเมือง ไม่มีใครหรอกที่ไม่อยากรอดตายแต่ว่าประชาชนเองก็คงไม่นิยมถ้าถ้าคนกู้จะต้องเป็นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เพราะว่าเครดิตของท่านมันไม่เหลือแล้วอ่ะ ความเชื่อมั่นก็ไม่เหลือแล้วอ่ะจากการละลายเงินกู้ในรอบแรก และท่านก็ยังไม่ยอมเสี่ยงที่จะกู้เงินเพิ่มเพียงเพราะว่าต้องการรักษาฐานอำนาจของตัวเอง หวงตำแหน่ง แล้วก็ยอมปล่อยให้ประชาชนต้องเผชิญกับวิกฤตตามยถากรรมเพื่อแลกกับการที่จะไม่ต้องโดนโจมตีทางการเมืองในเรื่องของการกู้ แลกกับการนั่งในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อไป หัวหน้าพรรคดิฉันคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์อภิปรายตอนไม่ไว้วางใจเมื่อตอนต้นปีว่าจะเลือกประยุทธ์หรือว่าเลือกประเทศ ถ้าวันนั้นเราเลือกประเทศเศรษฐกิจคงไม่ต้องรอฟื้นตัวจนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ หรือนานกว่านั้น ประชาชนไม่ต้องมีแผลเป็นทั้งในใจแล้วก็แผลเป็นทางเศรษฐกิจที่ต่อให้ฟื้นกลับคืนมาได้ก็ไม่มีทางเหมือนเดิม หยุดขโมยอนาคตของประเทศเถอะค่ะ ตามปกติแล้วการอภิปรายไม่ไว้วางใจจะไม่ได้มีการเสนอแนะนะคะแต่วันนี้ดิฉันขอเสนอแนะแนวทางตามระบอบประชาธิปไตยเช่นเดียวกันค่ะที่จะขอเสนอต่อท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะสไลด์ค่ะ รัฐมนตรีของประเทศมองโกเลียค่ะลาออก เพราะประชาชนประท้วงเพราะว่าจัดการโควิดไร้ประสิทธิภาพ นายกรัฐมนตรีของสโลวาเกียค่ะลาออกเพราะว่าแอบตกลงซื้อวัคซีนจากสหภาพยุโรป วัคซีนรัสเซียที่สหภาพยุโรปไม่รับรอง รัฐมนตรีอิตาลีก็ลาออกค่ะหลังจากถูกวิจารณ์ว่ารับมือโควิดไม่ได้จนพรรคร่วมรัฐบาลถอนตัว แหมน่าสนใจนะคะ นายกรัฐมนตรีของมาเลเซียค่ะก็ลาออกเช่นเดียวกันเส้นการจัดการโควิดที่ล้มเหลวค่ะแต่นั่นน่าอาจจะไม่ใช่ทางเลือกที่พลเอกประยุทธ์เลือกนะคะ ทางเลือกสุดท้ายค่ะ นายกรัฐมนตรีของสวีเดนค่ะพ้นจากตำแหน่งเนื่องมาจากว่าพ่ายโหวตการอภิปรายไม่ไว้วางใจขอบคุณค่ะ